やるぞ。よっしゃー。そしてこれがベジットブルー。見せてやるぜ、俺たち人間の力をな。
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tonaor VHV วันนี้เราอยู่กันในเกม Dragon Ball Legends แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ Tonaor ฝากเพื่อนกดไลค์และก็กด Subscribe ให้กับ Tonaor ด้วยนะ เอาละค่ะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ กับการครบรอบ 5 ปีของเกม Dragon Ball Legends นั่นเองนะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะเป็น part ที่ 3 กันแล้วนะ ซึ่งตัวละครที่จะสุ่มนะคะ ไม่ใช่ตัวละครที่โชว์อยู่ตอนนี้นะ อันนี้เป็นซูเปอร์บิจิโตซึ่งเราสุ่มไปแล้วนะคะแล้วเราก็ได้มาที่เรียบร้อย 7 ดาวแดงแล้วจ้า ตัวละครที่เราจะสุ่มนะคะ นั่นก็คือเบจิโตบลู นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นตัวละครตัวนี้นั่นเอง นี่เลย เท่มาก สวย แล้วก็แบบคือ เงาคือแสงคืออะไรดีหมดทุกอย่างเลยอะทุกคน ตั้งแต่เขาทำแอนิเมชันตัวนี้มาคือแบบเลิศ เลิศมาก มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมีพลังในการสุ่มจริงๆอะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย แต่เพื่อนๆสังเกตไหมคะว่าครั้งนี้พิเศษกว่าครั้งไหนๆเลย นั่นก็คือเราจะทุ่มคริสตัล เห็นไหมเอ่ยว่ามีเท่าไหร่ 90,000 คริสตัลนะคะทุกคน ความตั้งใจของเรานะคะ นั่นก็คือจะสุ่มให้ถึง 7 ดาวแดงกันเลยทีเดียว ความสวยงามของตัวละครน้องนะคะ ไม่ต้องพูดถึงกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าตัวเกมทำออกมาได้ดีมากๆเลย ส่วนตัวละครข้างตู้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวนะคะ เปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ตัวละคร ultra นั้นมีเยอะมากๆเลยทีเดียว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า 1,000 แรกจะเป็นอย่างไร คือมันก็ตื่นเต้นอยู่นะ ตื่นเต้นที่จำนวนนี่แหละ แล้วก็ต้องมาลุ้นอีกว่าจะได้หรือไม่ได้ ยังไง ยังไง แต่รอบนี้เหมือนจะแบบธรรมดามะ มันชินหูชินตา อ้อทุกคน เอ้ย อุ๊ย แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซยาบลูนะ ไม่ได้นะแบบเนี้ย ยังไง เรียบร้อย ได้เอ ไม่ได้ลุ้นเลย ก็ธรรมดาหรือเปล่าครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกล้างเกลือเหรอ ยังไงโอ้โห ได้แกมมาทูไปสิปิดท้ายช่ำๆ แกรมมาทูแกรมมาทูโอเคไปต่อ อัลตร้าคูณ2จะมีอยู่จริงไหม แต่เราก็เคยได้อยู่นะ เราเคยได้จากอัลตร้าคูณ2อยู่นะ ยังไง ยังไงรอบนี้ เปลี่ยนสีหน่อย ตรงซื้อโอ้โหเหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ยังไง รอบนี้ โอ้โห ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเท่าไหร่เลย ฟีเซอร์ฟีเซอร์โอ้โหฟีเซอร์ซ่อน double แล้วไหมเนี่ย ก็เบิ้ลเบิ้ลไปสิ โกคูแบล็กสปาร์กิ้งนะ ยังไงก่อน พีเทน ยังไงโอ้ ทรัง เฮ้ยยังไงก่อนไม่น่าจะใช่หรอก เห็นไหมสปาร์กิ้งปิดท้ายช่ำๆมันเป็นเรื่องปกติ โอ้โห จนขึ้นดาวแดงอะคิดว่าไงล่ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ยังไงรอบนี้ เดี๋ยวโหลดแป๊บโหลดแป๊บ มาลุยกันต่อ ยานอวกาศ5ลำแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่า ยังไงสิ เฮ้ยโอ้โหเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย เขาปรับมาใหม่ถ้าเปลี่ยนถ้าตัวหนังสือเปลี่ยนสีเราก็จะได้ตัวละคร ในตู้ ก็ sparking มาอีกอะครับ คิดว่ายังไงล่ะ ไปต่อโอ้โห คูริลินหัวโล้นมาแต่ไกลเชียว ยังไง คูริลินก็มาอีก เอาแล้ว sparking เหรอนั่นไง เฮ้ย อยากได้ที่มันแอนิเมชันฉ่ำๆแบบ ตัวอย่างอะได้ไหมอะ ฟรีรอฟรี ไปต่อค่ะ3ฟรี1เหมือนเดิมตู้นี้นะคะ ยังไงคะรอบนี้ว่าไปไง เฮ้ย เอ้ย อันนี้ต้องลุ้นให้โบลี่ออกมาแล้วก็แบบ มิติแตกแล้วปะ หรือยังไง หรือยังไงคะ มาลุ้นกัน โอ้โห เหมือนเดิม อันนี้ยังไม่ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวรอดูว่าพี่โบลี่จะมาเปล่า สักหน่อย ขอร้อง มาเถอะ โอ้โห แพ้อยู่ เอ้ย ย้อนเวลา ย้อนเวลาแล้ว ท่านวีส ย้อนเวลากลับไป กลายร่างเป็นซุปเปอร์ไซยาบลูแล้วจ้า ยังไง จังหวะนี้ จังหวะนี้ ลุ้นก่อน อย่าเพิ่งใจเย็นๆ โอ้โห มือสั่น มือสั่น เฮ้ย limited โอ้ ได้ทรัง ได้ทรังมาแล้วค่ะ ตัวละครในตู้ แล้วก็ไม่ใช่หน้าตู้ ไปต่อ จอยไปหนึ่ง step แต่ก็ไม่เป็นไร โอเค ก็ถือว่าได้อยู่ รอบฟรี รอบฟรีนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรอบที่2นะคะ กับ step ที่1นะ โอเค ไปเลย ยังไง ยังไง เงียบเหงาเศร้าสร้อยเหรอ ไม่นะ โอ้ ไม่เท่าไหร่ รอบนี้ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ยังไง แพ้หรือเปล่าเนี่ย แพ้ บี บี บีมาแล้ว พี่เบมาแล้ว ยังไงสิ ยังไงเจ้าก็ไม่รอดหรอกเจ้าฟีเซอร์ ฝันไปเถอะ เฮ้อ ยังไงคะ มีอะไรน่าสนใจหรือเปล่าคะรอบนี้ ไม่ เจ้าทรงเจ้าสือพักก่อน โอ้โห double อีกแล้ว โอ้ มันแก๊งตัวร้ายชัดๆ มีแต่ตัวร้ายเต็มไปหมดเลย เรียบร้อยค่ะ รอบนี้ก็เกลือ มาสู้กัน คูณ2จะเป็นยังไง คูณ2รอบที่2โอ้ เอาอีกแล้วครับ มีลุ้นอีกแล้วครับ ลุ้น ขอให้มันเป็นไอ้มิติแตกเธออยากเห็นว่ามันจะเป็นยังไง เอาจริงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทุกคนมันเปลี่ยนแสงแล้ว เอ้ยไม่ใช่ดิเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีแล้ว เรียบร้อยครับ พี่โบรี่โผล่มามิติแตกทีเถอะขอร้อง ขอร้อง ขอร้องเลย เปลี่ยนเธอนะ มิติแตกเถอะ ยังไง ยัง อีอย่าบอกว่าไม่แตกนะ โอ้จริงปะเนี่ย เอาเถอะ โอ้โห ไม่แตกจริงด้วย โอเค ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นว่าเราจะได้ตัวอะไรกัน Legend Limited อย่างน้อยก็ไม่ซ้ำ แต่โกคูแบ็กก็ ไม่ซ้ำอ่ะ ก็โอเค โอ้ ถ้ามิติแตกเมื่อกี้ก็คือจบแล้วปะ โอ้โห อัลตร้า อัลตร้า โอเค ครั้งที่สอง รอบที่สอง เอ้ย ครั้งที่สอง step ที่สอง ได้เป็นโกคูแบล็กมานั่นเองนะคะ ก็ได้ลุ้นอยู่ได้เห็นแอนิเมชันของตัวละครนะ แต่ถ้ามิติแตกก็จะดีกว่านี้มากๆเลย ไปต่อจ้า อ้าว รอบนี้ ดาวกำลังจะระเบิด ดาวกำลังจะระเบิดแล้ว ไป จัดไป ยังไงก่อน ยังไงก่อน ไม่เท่าไหร่ อันนี้น่าจะไม่เท่าไหร่ โอ้โห ลุ้นแต่มิติแตกอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย ไปต่อ เฮ้อ โอ้โห ได้ฮิตเตอร์ ยังไงก่อน สปาร์กิ้งได้อะไร โอ้ ได้โกโค เรียบร้อยจ้า จบ รอบนี้จบ ไม่ค่อยได้ชื่นชมอะไรเท่าไหร่เลย โอเคค่ะ รอบฟรี รอบฟรี รอบที่2แล้ว มาดูกัน ว่าจะยังไง รอบนี้ โอ้ อยู่บนโลก เอ้ย ไม่ใช่โลกเลย ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ อากาศยานน่านฟ้าโลกอย่างนี้เหรอ โอ้ ไม่เปลี่ยนอีกแหละ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาลุ้นดูว่าจะได้ตัวอะไร อาจจะเจ๋งก็ได้ ใครจะไปรู้ มาดูซิ ยังไงก่อน ได้สปาร์กิ้ง ได้ฮีโร่ ได้จีเรนมา มาเข้าไป ยังไง โอ้โห ฟรีเซอร์ก็มาด้วยเหรอ ฮึ เรียบร้อย ปิดท้ายด้วยสปาร์กิ้งคูลเลอร์ค่ะ ก็จบไปอีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่ง step ดิ มา เริ่ม รอบที่3 step ที่1ลุย ยังไง ยังไงก่อน ช้าช้าช้า เอ้ย ช้าแล้วเปิดมาแบบนี้ก็ได้อยู่ แต่เดี๋ยวมารอลุ้นกันก่อน อย่าเพิ่งตกใจคิดไปเอง ไม่เอา ไม่เอา โหมา อุ้ย แต่ว่ารอบนี้ไม่เปลี่ยนสีอีกแล้วอะ แต่ไม่แน่หรอก อาจจะออกก็ได้ มา ลุ้นกัน ยังไง เฮ้ย ได้จบแล้วเหรอ โอ้ ง่ายเกิน ง่ายเกินไปเปล่า เนี่ยเมื่อกี้ โอ้ อุตส่าห์ได้ฉากเทือกเขาหิมาลัย โอ้ ไม่แจ่มเลย นะ พอโบลี่มาโผล่ในการ์ดแต่คนละร่างอีกปะ ยังไง เอ้ย อุ้ย ได้ limited เฉย โอ้ โอเคอยู่ ออกมาปิดท้ายด้วยแบบ Legend Limited เบจิโต เหมือนกัน โอเค คูณ2 แต่ก็ถือว่าออกดีอยู่นะ สำหรับ ตัว Legend อะ แต่ Ultra ก็คือ ระดับมันก็ต่างกันนะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันไปเรื่อยๆ มันต้องเป็นของเราแน่นอน เรามั่นใจยังไงเราก็ต้องได้ เราจะไม่ปล่อยให้เธอลอยนวลหรอกนะ ยังไงรอบนี้ ชนะเขา ชนะเขาเถอะ ยังไง มีสิ่งที่น่าสนใจไหม เฮ้อ ยังก่อน ยังก่อน เรียบร้อยครับ โอ้ยัง มีอีก มีอีก เหลืออยู่ เหลืออยู่ พอได้ลุ้นไป ไป ฮึบ เป็นโกลเด้นฟิเซอร์ ร่างทอง ร่างทอง ไปต่อ ไปต่อ ยังไง คลั่งไคล้คลั่งไคล้มีติดแตกเรายังไม่เจอเลยนะ โหลดนาน โหลดนาน อู้ดราก้อนบอลแตกกระจายไปคนละทิศละทางอีกแล้วจ้า มาดูกัน ว่าจะได้ตัวละครอะไร ยังไง แพ้เขาบ้างสิเธอ เธอจะชนะเขาทุกรอบเกินก็เกินไป โอ้ พี่เทน โอ้ห่างไปอีก คูริลินก็มา โอ้โห โอ้ ทรังแอนไม แอนดงแอนดรอยก็มี ปิโกโลก็ตามมาติดๆเหมือนกัน โอ้ ยังไงก่อน ลี ลี ไม่ลีนะ ไม่ลีแต่เป็นสปาร์กนะ เฮ้ย อัลต้าก็ออกยาก มา รอบฟรีค่ะ รอบฟรีรอบนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกัน ธรรมดาบีบีมากๆ พื้นนี้คือแบบ ชินหูชินตาสุดๆ ไปลุยกัน ยังไง เฮ้ย โอ้ ก็กลายเป็นปุ๋ยอีกหนึ่งรอบ โอ้โห ระดับนี้คือ สีเขียวนี่ก็คือมีแต่ฮีโร่กับ extreme ทั้งนั้นเลย ต้องคาดหวังอะไรเยอะแยะหรอก เหนื่อยใจ ยังไง โอ้โห โอ้โห เคล เคล จบไปอีกหนึ่งรอบ แบบเกลือเกลือ เอาจริงได้แล้วไหมอ่ะ โอ้โห มันต้องเอาจริงแล้วปะ มันรอบที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้แล้วอ่ะ เอาจริงบ้างดิ ให้คนอื่นเขาเห็นบ้าง ว่าเราจริงจังนะ เราจริงจัง เราต้องการไปที่ถึง7ดาวแดงนะ จะมาแบบเล่นๆขำๆแบบนี้ไม่ได้ อายเขา ยังไง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปต่อ อีกสักรอบไป โอ้ ไม่แจ่มเลย ไม่แจ่ม เกินไปเปล่า เกลือเหรอนี่ เกลือเหรอ เอาจริง โอ้โห เกลือจริงอะไรจริงแล้วล่ะ เนี่ยเมื่อไหร่เราไม่ยอมเอาจริงสักทีอ่ะ จะมาโชว์เกลือไม่ได้ เราจะเอา7ดาวแดง ฮัลโหล ไปคูณ2นะใช้ให้มันเกิดประโยชน์ให้มันมีอยู่จริงมั่ง ยังไง โอ้โห เขียว เขียวทางสะดวกจ้า ว่ายังไง สู้เขา โอ้โห ไม่ work ไม่ work เหรอ เอาใหม่ดิ เอาใหม่ ยังไง โอ้โห sparking อะไร เหนื่อยใจ ultra โอ้โห ซามงซามัส แต่โกจิต้าด้วย ได้โกจิต้า เราไม่เอา เราจะเอาเบจิโตบู เข้าใจเปล่า ไปต่อ จริงจัง จริงจังแล้วนะ เอ้ย รอบนี้ก็เปิดแบบเป็นซูเปอร์ไซยาบลูไปเลยสิครับ โกคูซูเปอร์ไซยาบลูยังไง จะเรียก เบจิโตซูเปอร์ไซยาบลู เอ้ย เบจิโตบูได้เปล่า มาดูกัน ยังไง มิติแตก อยากเห็น ขอร้อง แตกเถอะ อะไรก็ได้ นะ ไม่แตก อะไรเกิดขึ้น ไม่อะไรไม่แตกทั้งนั้น ไม่มีอะไรแตกทั้งนั้น แต่ใจกำลังจะแตกแล้วตอนเนี้ย โอ้โห ค้นพบความเกลืออีกแล้วครับท่าน ยังไง สู้ โอ้ย ตายแล้ว ไม่ออกว่ะ ไม่ออกว่ะ อะไรกันครับเนี่ย มามามาลุ้นรอบฟรี อะไรก็เกิดขึ้นได้ อย่าไปหยอง เขียวเขียวอีกแล้ว รอบนี้ก็คือไม่มีอะไรบินทั้งนั้น เพราะว่านายพรานได้เอาตะข่ายไปวางไว้แล้ว จะไม่มีอะไรมาบินทั้งนั้น ไปต่อ ยังไง แพ้เขา แพ้เขาซะ แพ้จริงด้วย ยังไง ปัง ปังปิ้ง โอ้โห ผู้เฒ่าเถา ยังไง เกลือ เกลือ อะไรสปาร์กิ้ง โอ้ นั่นแหละค่ะ ตามนั้นเลยจ้า ไปต่อ เริ่ม ใกล้แล้วนะ ใกล้แล้วนะ โอ้ รอบนี้ก็อยู่บนน่านฟ้าท่าอากาศยานโลกอีกแล้วครับท่าน ยังไง ไม่เปลี่ยนสีอะตัวหนังสืออะ โอ้ แพ้เขา แพ้เขาซะ เราไม่ต้องไปสู้เราใจอ่อนยอมเขาแพ้เขาบ้าง ก็เราอะมันแข็งแกร่งก็อย่างเงี้ย อ่อนให้หน่อยก็ไม่ได้ ยังไง อุ้ย ลีเจนนี่ไม่ได้เปิดมา เรียบร้อยซ้ำจ้ะ เบจิโต ซ้ำ ยังไง โอ้โกคูซูเปอร์ไซยา3ก็ตามนั้นเลยล่ะครับ เกลือครับ โอ้ก็ยังไม่เกลือนะ ได้รีเจนอยู่ แต่มันก็ไม่ใช่ ultra ไง เราอยากได้ ultra นี่มันสุ่มตู้ ultra ไม่ใช่สุ่มตู้ limited เข้าใจถูกใช่ไหมเปลี่ยนฉากอีกแล้วครับ มาอยู่ที่ดาวกำลังจะระเบิด จะเป็นยังไง อุ้ย เอาเลยเว้ย เปลี่ยนสีแล้วจ้า เปลี่ยนสี ป๊าป๊าบาดักเป็นซุปเปอร์ไซย่าหน่อย โอ้โห พี่เบมาแทน พี่เบมาแทน ทำไมพ่อไม่มา ทำไมพ่อไม่มาล่ะ มาก็เหมือนจะไม่ได้ช่วยเลยนะพี่เบนอะ ยังไง เอาเข้าไป โอ้โห อุ้ยรีเจนอีกหนึ่งรอบโอ้โห ออกเก่งเกิน ออกเก่งเกินไปไหมครับ ขออีกร่างหนึ่งได้ไหมล่ะ ขอที่มันเป็นอัลตร้าได้เปล่า นะ ยังไงรอบนี้ ภาพจำยังชัดเจน แต่น้องเป็นพ่อหนุ่มหัวทองนะว่าไม่ได้ ไป สู้เขาตัวหนังสือเหมือนเดิมไม่มีอะไรเลย ยังไงก่อน เลย ลุย พี่เทนเปิดด้วยพี่เทน โกเทนคิด โกคู โอ้ตายแล้ว นี่มันแก๊งชาวโลกโอ้มีฟิเซอร์มาอยู่ไม่น่าจะใช่ละ โกลเด้นฟิเซอร์ก็มาบ่อย โกลเด้นฟิเซอร์นี่ก็มาบ่อยโอ้โหจนจะ7ดาวละ มารอบฟรีรอบฟรี จะเป็นอย่างไร รอบนี้ก็คือยานเยอะยานเยอะ5ลำนะ ซุปเปอร์ไซยาทำอะไรเขาบ้างเซไม่เปลี่ยนนะไม่เปลี่ยนนะ ลุย ลุยเลย ทำอะไรก็ทำ ไม่ พี่โกโลพี่โกโล สปาร์กิ้ง ทรังแอนไมก็มาอีกแล้ว นะปะก็มาพี่ชาย โอ้บอลลี่ บอลลี่ เรียบร้อยค่ะ รอบนี้ก็คือเกลือ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็สุ่มกันไปสักพักแล้วตัวละครน้องยังไม่มีวี่แววว่าจะมาเลยเดี๋ยวเราต้องใช้เทคนิคตามคำแนะนำของเพื่อนๆที่คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วล่ะค่ะว่าลองเปลี่ยนวิธีลองเปลี่ยนเวลาในการสุ่มนะคะเผื่อช่วงเวลานี้อาจจะไม่ช่วงเวลาของดวงของเราก็ได้ ถ้าเราเปลี่ยนแล้วอาจจะดีขึ้นนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆทุกคนนะคะรอติดตามกันใน part หน้านะ เอาละค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะตัวน้องก็คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนสุ่มนะคะ ก็ขอให้โชคดีในการสุ่มเฮงๆปังๆทุกๆคนเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากติดตามด้วยนะสำหรับ part ที่2นะคะ บ๊ายบาย